สวัสดีครับนี่ nontok อยู่ที่ 2 ID ชาวบ้านนะครับ EP ที่ 240 แล้วนะครับ มาไกลมากเลย 2 ID ตอนทำแรกๆ คิดว่าคงจะไม่ถึง100ตอนนี้ไปเกือบๆ300แล้วนะครับ ก็เริ่มไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะเสียเวลา ตอนนี้5 ทุ่มแล้ว request เข้ามาแค่ว่า ให้2 ID แล้วก็ หาแนวทางปั้น ก็ดูปกติไปเนาะ มาในพิสดารเนาะ ID นี้ เลเวล 391 VIP 13 VIP ค่อนข้างสูงนะครับ เป็น ID กลางเกม ID วิ่งสูงอันดับแรกเราก็ต้องมาไล่ดูชุดก่อนนะ พวกนี้ถ้าแลกได้ก็แลกนะครับ ใช้สมุดแลกตรงนี้นะ มันเป็นเพิ่ม status เนี่ย ตัวนี้เพิ่มค่อนข้างเยอะด้วย แต่ก็ใช้สมุดเยอะอยู่เหมือนกันแหละ 300 กว่ามั้ง ชุดนี้ยังไม่ได้ซื้อ ยังดีที่กล่องนี้ซื้อครบแล้วนะครับ ยังดียังดี ก็เหลือแต่พวกนี้เนาะ ก็ค่อยๆสะสมชุดไปครับ ถ้าสามารถซื้อได้ทุกชุดก็จะยิ่งดีนะครับ บอกเลยเรื่องชุดแฟชั่นเนี่ยนะ คุ้มครับคุ้ม มันจะเพิ่มพลังให้เราทุกตัวไง เดี๋ยวมาดูในฟาร์มต่อเนาะ ชุดแฟชั่นผ่านแล้วโอเค อันนี้มัน union เนี่ยวะ union เดี๋ยวค่อยดูทีหลัง เพราะเดี๋ยวมันจะต้องไปดูตุ๊กตาด้วย ว่าทำไว้ขนาดไหนแล้ว ฟาร์มดูตรงนี้ แต่นี่ ID ผ่านมาหลายมือแล้วแหละนะ ผมกลางมาหลายรอบแล้ว ID นี้ ก็น่าจะทำไปครบแล้วนะครับ พื้นฐานน่าจะโอเคอยู่แหละ เนี่ยโอเคเลย ชุดผู้จัดการฟาร์ม อันนี้ยังซื้อไม่ครบนะครับ เหลือ HP เหลือ ATK แล้วก็คีตรงนี้ อันนี้ต้องซื้อทุกชุดนะครับ บอกเลยว่าต้องซื้อทุกชุดจำเป็นครับ ส่วนของในฟาร์มก็ทยอยซื้อไปนะครับ อันไหนที่ยังไม่ได้ซื้อ เวลาเพิ่มพลังทีมันจะเพิ่มเยอะ อย่างสมมติเราใส่ใบแม็ก รอบหนึ่ง30 ใบใช่ป่ะ ถ้าเกิดเรา อัดของในฟาร์มมาเยอะแล้วอะ ถ้าปกติเราไม่ได้ซื้อของในฟาร์มมันจะเพิ่มทีหลักหน่วยและหลักสิบใช่ไหมเวลาใส่ไป max ทีอะ และเกิดเรา อัพพวกของในฟาร์มพวกชุดแฟชั่นแล้วอะบางทีกดทีเดียวอาจจะเพิ่มหลักร้อยนะครับ อาจจะเพิ่มค่อนข้างเยอะ แต่ตัวชุดตัวอะไรตัวชุดตัวของในฟาร์มอะ เวลาซื้อเวลาทำแล้วอะ มันดูเหมือนจะไม่เยอะนะ แต่เราต้องคิดว่ามันเพิ่มให้เราทุกตัวเนาะ พลังโดยรวมมันก็จะเยอะขึ้นใช่ป่ะ ไว้แดง แบ็คยังไม่แดงโอโอแดงแล้ว อันนี้จัดทีมก็น่าจะเป็น BW นะกับไอตัวนี้นะ จริงๆมายืนกับยูโนก็ได้นะแดงตัวเดียวนะ แล้วก็อีกตัวนี้ขึ้นได้ไหมรอแดง2ตัวก่อนแล้วค่อยถอดยูโนออกก็ได้นะครับ อันนี้ผมเคยรีวิวแล้วแหละว่า ยูโนกับ BW <coughs> ขออภัยครับ ถ้ามันยืนแดงตัวเดียวอย่างเงี้ย อีกตัวเป็นไดแม็กอะเอา BW เอ้ยเอายูโนเนี่ยยืนได้นะครับยืนได้อยู่ รอแดง2ตัวแล้วอะแล้วค่อยเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเข้านะครับหรือจะใช้หนูชมพูก็ได้นะครับ สำหรับ BW เนาะทีมไฟก็โอเคแล้วสวยแล้ว ส่วนอีกทีมหนึ่งมีเกาะยิงกับอัดเนาะ แต่อนาคตคงต้องถอดแต่มีเกาะ ไปเล่นร่างแดงตัวอื่นจะดีกว่าครับ อันนี้เห็นเตรียมไว้ก็น่าจะเป็นปาเกียใช่ไหม หรือจะเป็นเดนซี่ ถ้าเป็นพาเกียมันก็ยืนกับออดอัดได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นเดนซี่อ่ะ มันจะต้องมาทำไอ้ตัวนี้อีกไง ตัวงูดินกับไอ้ตัวตึก มันก็จะเริ่มใหม่ค่อนข้างเยอะครับ แต่ถ้าเป็นพาเกียเนี่ยมันก็ยืนกับออดอัดก่อนได้แล้วค่อยทำ ใต้ทะเลกับไคโอกาขึ้นมา งงไหมงงไหมตามทันไหม ก็ตอนนี้หลักๆไปคือให้ปั้น BW โดยยืนทีม นะครับเป็น ไว้เป็นยูโนเป็นแบ็ค ตัวต่อไปที่จะทำ ก็คือไดแม็ก แบ็คเนี่ยนะ แล้วก็ไปต่อจากร่างแดง พอ แบ็คเราขึ้นร่างแดงแล้วใช่ป่ะร่างแดงแล้วมันจะเป็นแดง2ตัวใช่ไหม ไว้กับแบ็ค เราค่อยถอดยูโนออกนะครับ ค่อยถอดตอนนั้น แล้วทีนี้เราก็เลือกตัวใส่จะใส่หนูชมพูหรือจะใส่ไอตัว ไอ้นี่ก็ได้นะครับไอตัวนี้นะ ไอตัวน้ำแข็งหลบหลีก ตัวนี้ได้ทั้ง2ตัวนะครับ ก็เลือกเอาใส่ส่วนทีมไฟนิ่งๆปล่อยมันเลย ไปทำทีมหลักเลย BW นะครับ ส่วนทีม3ก็ปล่อยไปก่อนแหละ เพราะมันพอใช้ได้อยู่ไม่ได้ขี้เหร่มากมาย อัดตัวทีมหลักให้มันเยอะๆเข้าไว้นะครับ ทีนี้ก็ดูพวกดิสพวกประดับเนาะ อาวุธยังไม่ได้ขึ้นดาวเนาะ อาจจะเป็นอาวุธร่างแดงโอเค อันนี้ก็ต้องทำอาวุธต่อนะครับให้ไปถึงดาวเลย ตรงนี้ก็ใช้สมุดอีกเยอะ น่าจะหลายร้อยอยู่แหละ แล้วก็เวลาขึ้นดาวขึ้นอาวุธดาวผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขาเล่นเป็นหรือเปล่านะ ขึ้นอาวุธดาวแบบอันเนี้ย เนี่ยมันจะมี skill ขึ้นหน้า ตรงนี้ มันจะคุ้มค่อนข้างคุ้มกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวพอทำ2ดาวแล้วมันจะมีฟิวชั่น ตรงนี้เพิ่มพลังเยอะโคตรๆเลยนะ บอกเลย แต่เวลาเราเลือกขึ้นฟิวชั่นนะ เราก็เลือกไอ้พวกอาวุธเฉพาะอย่างพวกนี้ก่อนฟิวชั่นไปก่อน เพราะยังไงมันต้องใช้เฉพาะตัวอยู่แล้วใช่ไหม ก็เน้นไปที่ตัวหลักนะครับฟิวชั่นตัวหลักไปก่อน เพิ่มพลังเยอะฟิวชั่นเพิ่มพลังเยอะ ส่วนของแบ็ค ดีแล้วที่ไม่ได้ซื้ออาวุธมาร์คมา เพราะถ้าซื้อมาใช้อ่ะมันจะกลายเป็นขยะตอนเป็นร่างแดงไง อันนี้ดีแล้วใช้ดีแล้ว นี่ใส่ต้านไฟด้วยเนาะ จริงอยากให้ใส่เป็นพวก บำบัดอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้ แต่เสียดายอัพไปแล้วด้วยต้านไฟ จริงๆไอ้พวกต้านธาตุนะ เท่าที่ผมเล่นมานะ มันได้ผลไม่ค่อยเยอะนะ มันแทบจะไม่เห็นผลเลยดีกว่าไอ้ลดความเสียหายธาตุไฟ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ แทบจะไม่เห็นผลเลย ผมก็เลยเลิกใส่ไปเลยนะ เอาไปย่อยทิ้งในคือของหมดแล้ว แล้วก็อันนี้ มีแชมป์ก็ทำแชมป์ขึ้นมานะครับ เอามาแทนขอพร ครับ ขอพรมีเยอะอยู่เลยเนี่ย ขอพรใส่ให้โฮโอ นะครับ เอามาใส่ให้โอแทน ส่วนอันนี้ ใส่เป็นเพิ่มผลชนะธาตุก็ได้นะครับ เพิ่มผลชนะธาตุทั้งทีมอันนี้ skill Z นะ เพิ่มผลชนะธาตุทั้งทีมอยู่ไหนวะ อันนี้ นี่ใส่นี้ก็ได้นะครับ เวลาตีชนะธาตุจะได้ขึ้นสีเหลืองเท่ๆ มันจะบวกมากกว่าคูณ2นะครับ อันนี้ใส่เป็นเพิ่มป้องกันอะไรนะครับของอีธาน ใส่เป็นป้องกันอันนี้ใส่ทำนาน อันนี้ขอพรไม่ต้องใส่ก็ได้นะสำหรับยูเกาะมันไม่ติดสถานะอยู่แล้วไง ก็จะต้องเป็นอาวุธของมันเนาะ มันจะไม่ติดสถานะอยู่แล้วนะครับ ขอป้อนน้ำมาใส่ตรงนี้ก็ดีนะพูดถึง อันนี้ใส่ท่อนปืนแล้ว ใต้ดินแล้วคุณจะใส่ปลอกคอนะครับปลอกคอนี้ นะครับ เพราะใต้ดินมันเป็น status เป็นคุณสมบัติดูดตีนใช่ปะล่ะ เราไม่จำเป็นต้องเน้น speed นะครับมันจะสวนทางกันนะ ดูดตีนนะคือมันยิ่งช้ายิ่งดีใช่ปะล่ะมันจะดึงคู่ต่อสู้มาตีมัน ถ้าเกิดว่าเธอเราหมดเร็วเงี้ย ใช่ป่ะดูดตีนนี่มันก็ไม่มีผลนะ ใช้ประโยชน์ไม่คุ้มมาประมาณนั้น เหลืออะไรไอ้ตรงนี้ตรงไม่ต้องดูกันแล้ว เราเป็น ID กลางเกมแล้วเนาะ อันนี้ถ้าสะสมชิปแรกได้ก็เอามานะครับเป็นปิกาจู หมวกแดงนะครับแล้วก็มาชาโดอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ลิซาดอนบ้าน้ำลายนะครับอันนี้มีอย่าง ลิซาดอนเอเนะครับผมเรียกมันลิซาดอนบ้าน้ำลาย มันจะมีไฟออกมุมปาก แล้วก็มีแล้วนะผมว่า V13 อ้าวไม่มีเว้ย แปลกว่ะ แก้วลิซาดอนตัวนั้นมันได้จากกิจเติม5วันนะครับเติมวันละเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องเติม5วัน นะครับมันจะมีให้อยู่ เติมวันละ20ก็ได้นะครับ แต่ต้องเติม5วันนะเติมต่อกัน5วันมันถึงจะได้ เขาเรียกกิจเติม5วัน อันนี้คอยังใส่ไม่ครบหรอ แต่อัพเต็มหมดแล้วเนาะ อันนี้ไอเหรียญเราเหลือเยอะใช่ป่ะเราก็มารีพวกนี้ก็ได้นะครับไอพวกที่มันจะไม่เต็มนะ รีให้มันเยอะกว่านี้ได้นะ ถ้ามีเวลานะ มาทยอยรีเอาใหม่ก็ได้นะครับ ในอย่างนี้หาเยอะใช่ไหม เรามารีเอาใหม่ก็ได้ กดผิด อันนี้ก็ยังรีได้นะครับเป็นแค่ม่วง ก็ค่อยๆดูเป็น step step ไปนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าจำทีเดียวเดี๋ยวจะลืม ก็ทยอยดูแล้วกันว่าผมกดเข้าตรงไหนบ้างนะครับ และตรงไหนที่มันทำได้นะครับ อ่ะตรงนี้ อันนี้ต้องให้ตรงสีมันนะครับ อันนี้ล็อกได้ ล็อกสองอันนี้ เราต้องให้สีแดงอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เห็นไหมตรงเป๊ะ นี่ ต้องให้ขีดมันขึ้นอย่างนี้นะครับถึงจะโอเค นั่นแสดงว่ามือลั่นนั่นแหละเพราะที่แรกมันน่าจะตรงอยู่แล้วแหละ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ขี้เหร่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่อัพตรงเนี้ยนะมันหาจากตรงนี้นะครับโหมดนี้ เผื่อไม่รู้มันจะมีโหมดเขาเรียกโหมดอะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้ มันจะมีขึ้น2วันเว้น2วันนะครับคอยดูตรงนี้แล้วกัน ผมจำไม่ได้มันเรียกว่าโหมดอะไร อันนี้อัพเกือบตันแล้ว ไอ้ตรงนี้ ไม่จำเป็นนะครับจะไม่ต้องไปอัพตรงนี้ให้มันตันไปก่อนนะ ตรงนี้ยังไม่ต้องรีบอัพตอนนี้มันเป็นแค่ตอนตีบอสยูเนียนกับตอนขนส่ง ซึ่งเราไม่ค่อยเน้นอยู่แล้วนะครับตอนขนส่ง จะอัพก็ ป้องกันเขามาปล้นนั่นแหละ ถึงจะอัพนะครับส่วนบอสยูเนียนก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เพราะไงเราก็ตีช่วยกันอยู่แล้วอ่ะ ไว้อัพทีหลังนะครับ ชิปมีอยู่1,000 กว่า ก็เป็นไปได้อยากให้ปลดแท่นที่บอกเมื่อกี้นะไอ้ปิกาจูหมวกแดงอะนะ แท่นหนึ่งก็ได้พลังเป็นแสนอยู่แหละ มันจะคุ้มไง ลองทุนทีเดียวคุ้ม กลับมาดูลิสต์ต่อ โอ้โหนี่ใส่ตาน้ำแข็งแล้วด้วย อันนี้ต้องแก้นะตาน้ำแข็งไม่ใช้ ขาดเด้งเลือดนะครับอันนี้ ของแบ็กนะขาดเด้งเลือด ของไว้จริงๆอยากให้ถอดตั้นไฟออกนะแล้วก็ใส่เป็นพวก ไอ้บำบัดแทน เนี่ยใส่อันนี้ก็ยังได้เลย ลดความเสียหาย ATK แต่นี้มันไม่ค่อยมีเนาะ ก็ต้องสะสมนะครับสะสมไว้ โอโอเนี่ยสวยแล้วครับของโอโอนะสวยแล้ว อันนี้ก็ยังใส่ต้านน้ำแข็งอะเนาะ อันนี้มัน ชนะธาตุน้ำแข็งทั้งสองธาตุเลยนะจะใส่ต้านน้ำแข็ง อันนี้ผิดครับ น้ำแข็งก็ตีมันไม่เข้านะครับอันนี้เฉพาะตัวมันแล้วนะ น้ำแข็งก็ตีมันไม่เข้าแล้ว อันนี้ยังแหว่งอยู่อันหนึ่งเนาะ เรายังทำไม่เสร็จ เสียดายนะเวล4อยู่เลย มันเป็นสายเดียวนะไปพวกนี้ มันไม่ใช่สองสาย แล้วอันนี้เป็นสาย ATK ตอนนี้เราไปใส่ APC VF4 แล้ว ดิสน่าจะต้องแก้กันนะครับหลายตัว น่าจะต้องได้แก้กันแหละ ก็เน้นที่ตัวหลักก่อนนะครับ ตัวที่เราจัดทีมลงไปสู้กับเขานะเน้นพวกนั้นก่อน ทีนี้เราไปดูตุ๊กตาแล้วนะ ตามทันไหมครับถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม อันนี้เล่นให้ครบนะครับ ตรงนี้สำคัญนะมันจะเป็น เอาไอเทมไปอัพตรงตะเกียงนะครับตรงคะแนนพยายาม ใช้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ ง่วงซะแล้วสิ ก็ต้องพยายามเล่นให้ครบทุกโหมดนะครับถ้าไม่อยากเติมเพิ่มนะ V13 เนี่ยมันพอแล้วแหละ แต่ถ้าดี V14 จะดีกว่าเพราะมันลงป่าไม้ได้2รอบ แต่ V13 เนี่ยก็ถือว่า V สูงนะครับ อยู่ที่ว่าเราเล่นให้ครบก็พอ เราจะได้ไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับ ก็ บอกกันแทบทุกคลิปนะครับว่าเรื่องเพชรเรื่องทรัพยากรอะไรพวกนี้ เราอย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่าย เราใช้ให้เป็นก้อนๆใช้ให้ตรงตัวนะครับ อย่าไปใช้กระจาย พอใช้กระจายแล้วมันจะแบบ มันจะไม่โหดสักตัวไง ประมาณนั้นนะ เหมือนกับว่าเราปั้นทีเดียวใช่ป่ะ ปั้นตัวเดียวเนี้ย มันก็จะโหดเร็วกว่าใช่ป่ะ ให้ตัวหนึ่งแบกทีม มี3ทีมก็ปั้นแค่3ตัว ให้แบกไว้ทีมละตัวประมาณนั้นนะครับ ก็ลองนึกภาพนะอย่างสมมติตัวเดียว10ล้าน กับ3ตัว10ล้าน นั่นแหละ ภาพมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ3ตัว10ล้านสู้ตัวเดียว10ล้านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้น ถึงได้บอกว่าพยายามอัดทีละตัวไปก่อนนะครับ นี่มาดูตุ๊กตาแล้วเนาะ นี่ของ BW สวยเลย ตีบวกไปแล้วด้วย โอเค ก็ตรง status ตรงเนี้ย พยายามเปลี่ยนให้เป็น speed นะครับ ถ้ามี speed ก็พยายามใส่ speed ไว้นะครับ พอเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะตุ๊กตาเนี่ย แต่นี้ใส่ก็โอเคเลย จริงๆถ้าใส่เป็น APC น่าจะดีกว่านะผมว่า เพราะไอมอนพลังจิตเราเล่นวิวเกาะอยู่ใช่ป่ะ เป็น APC ใช่ไหม ใส่ที่เป็น APC 2 อันน่าจะคุ้มกว่า เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ใส่เนี่ยน่าจะคุ้มกว่า โอ้อันนี้ยังสวยเลย อ่านเลยนะ ก็ถือว่า status สวยอยู่นะ พูดถึงนะตรงนี้แทบไม่ต้องแก้อะไรแล้วอะ แค่เปลี่ยนก็แค่เปลี่ยนพิกเซลบางอันให้เป็น speed เท่านั้นเอง ไอ้ที่เป็นป้องกันอย่างเงี้ยไม่อยากให้ใช้ ใช้ที่เป็น status ดีกว่านะครับ ในแบบนี้ก็ยังโอเค แต่ก็ไม่ขี้เหร่แหละ บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่ ก็ย้ำกันทุกคลิปนะครับว่าพยายามเล่นให้ครบทุกโหมดนะครับมันจะ ไปง่ายกว่า มันจะมีของมาทำอ่ะ อ๋อนี่เวลยังไม่ถึง80อีกนะ เดี๋ยวเวลขนาดนี้น่าจะไปถึง80ไปแล้วนะแต่นี้ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวพอประมงเวล80แล้วอ่ะ มันจะไปถึงประมงชั้นกลางนะครับ เนี่ยนะ ประมงชั้นกลางมันจะสามารถแลกชุดแฟชั่นได้ และชุดแฟชั่นจากประมงชั้นกลางมันเอาไว้แลกสมุดได้ด้วย เพราะงั้นรีบไปให้ถึง80ดีกว่านะครับ มาต่อไปกลับมาดูประดับแล้วนะ ประดับสุดท้ายแล้ว บัวแดง นี่คือบวก120ก็พยายามเวลาตีบวกนะครับ ดู status ตรงนี้นะ ดูตัวเลขตรงนี้นะ มันจะเป็นขั้นของมัน อย่างเนี้ยบวกรวมๆกันแล้ว3ชิ้นเนี่ยได้122เห็นป่ะ แต่ขั้นของมันจะเป็น160กับ240พยายามบวกให้มันตรงขั้นตรงนี้นะครับ มันจะได้ไม่เสียโอกาสตรงนี้นะครับ พยายามบวกให้มันเต็มขั้นไว้ ทำไปทีละเซตครับทำไปทีละเซต อันนี้เป็นสายแทงเนาะโอ้โห ถ้าจะทำ damage ใส่เป็นเซตแดงนะครับเซตเพิ่มโกด นะครับ ถ้าจะทำเป็นแท้งก็ใส่เซตหลบนี่แหละ อันนี้ใส่เพิ่มโกดปั้นยาวๆไปเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องไปใช้ตอนร่างแดง อาศัย ulti เพื่อที่จะวน turn นะครับ ใส่เซตโกดเนี่ยโอเคแล้ว สำหรับอีธานใส่ไปเซตศึก3 turn นะครับอันนี้ แค่ยืนเฉยๆพอให้เขาตีเดี๋ยวเขาตายไปเองนะครับ อันนี้ก็ใส่ได้ จริงๆน่าจะเอาเซตหลบไปใส่ให้อีธานเนาะ แล้วเอาเซตแม่นเนี่ย มาใส่ให้ไอ้ตัวนี้ แต่มันคนละสายกันใช่ปะล่ะ มันติดตรงนี้แหละ ถ้าจะสลับสายมันก็ต้องแบบ ต้องรี status ใหม่เอา อันนี้เป็น SPC อยู่นี่หว่า อ้าวทำไมไม่ใช้ ATK ใต้ดินมีสาย ATK นะครับ ตัวนี้ต้องรีใหม่แล้วเซ็ตลบนะ ต้องรีใหม่แล้วให้เป็น ATK นะครับ นึกว่าใส่ผิดอันมา ก็ไม่ผิดนะ ต้องเป็น ATK นะครับอันดับแรกเลยเราต้องรู้จักสายของโปเกมอนก่อนเนาะ ดูจาก skill นะครับมันจะบอกอยู่ว่า สร้างได้เป็น ATK ก็คือเป็นสาย ATK แต่ถ้าเป็นสร้าง damage SPC มันก็จะเป็นสาย SPC นะครับโจมตีจะมี2ประเภท ATK กับ SPC ยังไม่นับพวกพิเศษนะอย่างพวก โจมตีไร้ธาตุ นะครับ อันนั้นก็คือจะไม่มีธาตุแต่มันก็จะเป็นไอ้นี่อีกแหละเป็น SPC กับ ATK นะครับ ก็เวลาอัดสายฟ้าก็ดูตาม skill เลยอย่าไปอัดแบบนี้นะครับไอ้สองอันอย่างเงี้ยอย่าไปอัดเปลืองของ อย่างอีธานนะมันใช้ APC ใช่ป่ะเราไปอัด ATK เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้อะไร นะครับ อย่างไอตัวสองสายอย่างยูโนเนี่ยก็แนะนำให้อัดสายเดียวพอ เพราะเดี๋ยวเวลาเราถ่ายเวลาเราเลิกใช้อ่ะ มันจะเสียดายจะเสียของไปนะครับ เพราะอนาคตเราได้ถอดอยู่แล้วใช่ป่ะนะ ยูโนเนี่ย อัดสายเดียวจะสายไหนก็สายหนึ่งเอาเป็นสายเดียวพอนะครับ อันนี้มาเป็น FPC แล้ว ใบแม็กเขาก็อ่านเป็น FPC เอา นะครับ ประมาณนี้ATK โอเค ถูกต้อง แต่ FPC นี่ไม่ต้องไปอ่านแล้วนะ เพราะว่า O เป็น FPK อย่างที่บอกว่าให้ดูตรง skill นะครับว่ามันเป็นสายไหนนะครับ จะได้อ่านให้ตรง เนาะ เต็มแล้ว อันนี้ยังไม่เต็มเนาะ ความผูกพันเนี่ยเอาไว้ทำทีหลังก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบ แต่มันก็ต้องได้ทำแหละ แต่เราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ แต่มันก็ต้องได้ทำมาเนาะ มันจำเป็นต้องทำ แต่ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ก็สะสมไปครับ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมาก คงมีเท่านี้ครับ ไปดีกลางเกม ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ว่าทำตัวนะครับ แล้วก็พวก ของในฟาร์ม พวก ตุ๊กตายูเนียน พวกนี้นะครับ หลักๆเลยคือจะห่วงที่ประดับ จะพลาดส่วนใหญ่ก็จะพลาดกันตรงประดับนี่แหละ นะครับที่จะสู้กันไม่ได้จริงๆนะ ก็เป็นที่ประดับเลย นะครับ ก็พยายามใส่ประดับให้มัน ทำไปทีละเซตนะ อย่าไปทำทีละหลายเซต ไม่งั้นมันจะไม่โหดสักทีนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม แต่ถ้ายังสงสัยตรงไหนทักมาถามได้นะครับ สวัสดีครับ